ยอมไหม ยอมรับก็ได้อ่ะ
ก็ไม่มีอะไรมาก
ก็แค่ร้องมั่ว ยอมรับความจริง
เหงื่อตกเลย
แน่นอนนะคะ ว่าด้วยส่วนสูงเนาะก็เลยทำให้เกงหดนะคะ พูดตรงๆจะจ้าง300,000ก็จะไม่โกนขนหน้าแข้ง
เนี่ย
ก็อนุรักษ์ไว้จริงๆ
ตลอด
เมื่อกี้ก็เป็นเพลงถนัดของนันไปแล้ว แน่นอนมาถึงเพลงถนัดของน้องหงบ้าง
คือยากมากบอกเลยตอนเลือกเพลงมินิคอนคู่สไตล์แบบ
จริง
ต่างกันมาก
คนละโลก ตีกันทั้งวัน พี่ไม่เอาเพลงนี้หนูตอนแรกจะอะไรรู้ไหมคะเพลงของ Girls' Gen อีกเพลงหนึ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เต้น
อะไรก็ไม่รู้ยากมาก
เห็นขาสวยไงเราก็อยากให้โชว์ขา เราเห็นแล้วก็ คือเลยยังนะ อันนะอันจาแบบนี้
แถวๆนี้แหละอะไรเนี่ยแหละ ก็จริงๆแล้วแม่ตั้งใจจะให้ประกวดพวกแบบ Miss Universe Thailand แต่ดีแล้วที่แม่ประกวด อยากร้องด้วย
อ่ะ
เราก็เลยมาสายร้องเพลงไงคุณผู้ชม
อ๋อ
วิญญาณไก่สมพลศิลป์ค่ะขอโทษค่ะหนูเจอพี่เมื่อวานหนูเลยเอาชื่อพี่ขึ้นมา อ่ะเอาเข้าเรื่องแล้วอันนี้เป็นเพลงถนัดของน้องหงบ้าง เราก็แบบเฮ้ยคือแมนๆมาเยอะแล้วไง เบื่อมากแอปเอาไว้ข้างในอ่ะ เหนื่อยพร้อมนะตาแกแล้วนะ แกคิดยังไงกับเราวะ ไปม็อบไปม็อบ
นี่กลับจากเกาหลีมาก่อนนะนี่เราอยู่อะไรกัน
อยู่ประเทศไทย
เออก็แค่กว่านั้นอีก
อะไรวะ กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
อยู่รูท ปกติไม่เคยมาเลยใครมารูทไม่ถูกมั้งคะ มีโยด้วย
แล้วแบบระหว่างทางที่แบบเราเปลี่ยนประเทศมาเนี่ยมีเป็นโรคอะไรบ้างไหม
ฮะ คืออะไรวะเออฟังไม่รู้เรื่องแล้วอะ เฮ้ยงงว่ะ เฮ้ยในเล่นสดอย่างนี้เรางงนะ อ่ะระหว่างทางทำไมนะคะเอาให้อีกทีให้อีกทีอ่ะอีกที
มันก็แป๊กแล้วอ่ะ
เออพี่ขอโทษแล้วกัน สุนี
เมื่อกี้ inner แรงมากนิวจิ๋วเมื่อกี้เป็นคุณกั้งหรือเป็นน้ำผึ้งคะ
แน่นอนว่าในชีวิตจริงก็ต้องเป็นคุณกั้งค่ะ พอดีว่าได้ตลอด
จะได้เข้าเพลงไหม
นะเข้าเพลงก็ได้ไปถึงเพลงของน้องหงแล้วกันค่ะเพลงนี้นะคะ
ฮะ
ก็เข้าเลยก็จะขัดจังเลยเฮ้ย